แบบนี้ทั้งวันเลย
ไม่เปลี่ยนครับ ไอสัตว์
เปิดมาก็ไม่เปลี่ยนเลย
โหกูแตกไอ้เหี้ยวันนี้กูแอซิดทั้งวัน
แบบนี้แอซิดหาซาซาด้าเลยไหม
หามันหน้าเหี้ยกูรู้ตั้งแต่แรกเลย
กูได้เอานู่นเลยดูบากลับบ้านไหมวะ
ไอ้กล่องอยู่นั่นเหรอกล่องนั้นเหรอกูอย่างนั้นเหรอ
มึงรู้ไหม ในวันที่มึงจะหลุด
นี่เหรอ
เออกล่องน่ะ
ในวันที่มึงหลุดไม่ได้ เด็กกูทำคุยอะไรมึงไม่ได้
มันมันไม่ใช่กล่อง
ในวันที่มึงหลุดไม่ได้คือ
ประเด็นคือมันไม่ใช่กล่องนูบาดิ
วันวันที่ไนโรสกับโนวามา
เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
เออ เหมือนมีนุบาอย่างนั้นอะ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อเหี้ยกล่องใคร
โอ้ยปัญญาอ่อนดิวะ
ไม่หมายถึงว่าแบบว่าพวกซันคีอะไรอยากใส่
ไม่รู้
ไม่รู้
กูจะรู้ไหม
อ่ะ มากกว่าไปก่อนนะครับสิบเอ็ดครับ
น่าสน
เก้ากูไปละจั่วไอ้เหี้ยอ่า ชิบหายละอ่ะไม่ใช่ไลท์ครับจั่วครับ จากนั้นครับ skill ครับ แสดงเกียร์สามบนมือชานัวครับ
อ่ะกูก็จั่วไปแล้ว
search บิ๊กเบลลี่
ขนวนนี่แมว
กูไม่หลุดแล้วไอ้เหี้ยผ่านเลยครับ
อืมชาโนเป็นแมว จั่วแอซิดเลยโวยเอ้ย
กูวางไทตีเมื่อไหร่วะ
เยอะแยะ
กูจะไปลู่ไม้
อ่า กูไม่รู้มึงจะเอาอะไรออก
มึงจับอยู่คนเดียว
แต่กูว่าอันนี้อันนี้ก็ดี
ไม่เว้ย
กินตายอะเอาวิต้าออก
อันนี้ขอชวน
อ่ะก็เหมือนที่กูเลือก
ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อไตไม่ได้จั่วตี
เออ เข้าเลยครับ
นี่เอาเกมมาโยนไง
ควิกควิกหายไปไหน
อย่าลืมมึงเก็บ
ควิกควิกหายเลย
นะ
เฮียพลัง
ฟิเชีย
ผ่านนะครับ
ผ่าน
อะไรวะ
เข้าเดินจั่วครับไลท์ครับ เป็นนกยูงแล้วก็
อุ้ย มันใส่นกยูง
เฮ้ยนกยูง
เจ็ดพันแวน
ไม่ป้องกัน
จังหวะนี้รีเจียนเลยไหมครับ
หมื่นแวนครับ
เจียนหอยเลย
ไม่ได้ใส่ ไม่เคยใส่
ไม่กาด
คี
แหวนฮะ
ผ่านเลย
เป็นจั่วศาสนาเลย
สสังดา
ซาซันด้ามาให้กูบ้าเลย
นี่ชื่ออะไรนะ
คอเลย สกจี
ซาดาจิ
กอซาจี
อ้าวเหรอเออกอซาจีนี่มา
ซาตาจิ คอซาจิ
ซากอจีอ่ะ
กอซาจี
คอซาจิ
เรียกสับไปสับมา
ปิ้ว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 
นี่คอแม่งเลย
ชื่ออะไรนะคนนี้
กินอะไรดี
นี่ไวแฮง
ไว้
เลนโบแดด
เทค
เป็นโบแดด
คีออสับกจีกอซาจีเฮียอะไรอย่างไอ้เฮียอะนี่ก่อนเก้า
ไม่รู้อะไม่หมายถึงว่าไม่รู้ให้ตัวนี้สิบเก้า
ไม่จริงๆอะ งั้น งั้นออนี่ แล้วเนี่ยเก้าสิบเก้าออนี่
ฮะ แวนต้องติดวิกเตอร์ไอสัตว์ถึงจะลุกได้ อันเนี้ยทิ้งมือ
เยี่ยโง่งั้นเนี่ย ออนี่ถูกละแต่เออ
อ่า ถูกละแล้วก็เอาเนี่ยตีอันนี้ลุก
แล้วกูจะทิ้งมืออะไรวะไอ้เหี้ยแอซิดกับแอซิดไป
เอาเฮียทำมาเถอะ
มีสองคีย์สองรอบเลย
สองกินสองรอบ แล้วแต่มันจะจบเลยไหมล่ะ จบตรงนี้เลยไหมล่ะ
เฮ้ย
จบตรงนี้เลยง่ายดิสิบเก้า
เช็ค
ตกปะ
ไม่โต๊ะ
กูจะจับเด็กไม่เสร็จมันจะจบกันแล้ว
ตีเก้า
ยืนหมื่น
หนึ่ง
อีอี
จะตายนั่นจะเกกอง
ทิ้ง สิบเก้าไอ้เหี้ยผ่านกูเอาแม่งเลยเหี้ยกูเค้นไอ้
ไล
มา
สัส
ลาวิดาส
แล้ว
สัสกูเค้นไอ้เหี้ย
ลาวิดาส
เอาน้ำไหม
กูแค่
แกน
ไลบิ๊กเบลลี่เอาเหี้ยแล้ว
โอ้ย
เอาตูด
เมาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวฆ่าดิ
เจอมึงไหนกูฆ่ามึงแน่
ฆ่า
กูกัดตัวคิวนะ
ไอ้สัส
งั้นกูเลือน เอ้ยไอ้เหี้ยมันก็มีแดมแล้วนี่วะ
อ๋อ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 
กูยัดแวนเลยสิบสอง
ลบสองขี
เย็บชื่อ
โอ้ยไม่หิน
ไร้สาระจริงๆ
ไม่หิน กูเจอไม่หินนี่
ไร้อักคือเซน
ไอ้เหี้ย กูต้องการ GFC ก็วันนี้แหละไอ้สัตว์ ก่อนหน้านี้ไม่เคยต้องการมันเลย ไอ้เหี้ยไม่หินขึ้นมือกูไอ้สัส
กูเอ้ยได้เลย Extreme Battle
ถ้ากูรอดมึงไม่รอดแน่
คุณรอ
อย่าโมเหม็นมาก ตายซะ ไอ้หำ
เหี้ยเอ้ยมันไตเดียวจบกูอีกแล้ว
พอ แต่กูไม่มีค้อนหันษาไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอ
อ้าวไม่มีค้อนหันสาวะ
สไตล์แม่งเลย
เหี้ยเหี้ยแม่งไตบัตเติร์ดอัดกูอีกเว้ย
บัตเตอร์หรือเปล่า
สุดท้ายมีค้อนหรือไม่มีกูก็วัดเติร์ดอยู่ดี
เออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย แล้วมึงดูมันมีสองเลนลุกนู่นนี่คือเหี้ย
แต่กูมีซาซัน
โอ้โ
โอ้ยพ่อมึง
ด้าอยู่ดีไอ้
ห
ตาย
เหี้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์
กูตีแม่งเลยกูแค้นไอ้สัสชื่อ
กูเข็ม
แค้นไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ สิบหก
สิ้นพระชนม์
สิบหก
สิบหกขอห้าบาทไอ้เหี้ย
บอสโอคโซจัวโซวอสไงจีขอใช้เหี้ยกูแน่ไอ้เหี้ยหงายจีลุกมาเหี้ยนี่ปัดหนึ่งที
ทีละเท่าไหร่
ทีละห้า
จะห้าบาท
ทีละห้าบาท
บาท นี่กูอย่างนี้แม่งเลย
และนี้จีเบกสองปัดเท่าไหร่
จีเบรกสองปัดอีกเจ็ดอืมตัวช่างแม่ง
อืมแล้วตัวบูทปัดอีกเท่าไหร่
แล้วค่อยช่างแม่งมันปัดสองไอ้เหี้ย
สองพัน ปัดเป็นเก้าพันไอ้สัส
กูขี้เกียจใช้นั้นหาหาไม่เคยเจอ
เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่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 
ปัดก็ได้ไอ้เหี้ย อ่า
เท่าไหร่ทุบะ
เดี๋ยวนะเบสมันจะเบสมันจะสิบหกสิบหกสิบหกสองสิบแปด
สิบหกอ่าสิบแปดสิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม
สิบแปดยี่สิบสาม
อะไรนุบาอะไร
ตีก่อนยี่สิบสามแวนการ์ด
ไอ้เหี้ยแล้วมันขอสิบห้าเลยไอ้สัตว์มันกูให้เลยก็ได้อะเบาๆกัดไปก่อน
ปล่อยแหงตีสิบสาม
โอ้ยพ่อมึงตีแรงชิบหายเลยไอ้สัตว์
ทิ้งมือลุก
ให้ห้าบาทเจ็ดแม่
นี้บวกอีกหนึ่งทีเป็นสองที
กูอยากตกมากเลยเมื่อกี้แต่ว่ากูกูกูค่อนข้างมั่นใจว่าบนกองจะไม่มีตก
เมื่อกี้ยี่สิบสามยี่สิบแปด
ยี่แปดขอสิบห้าด้วยเหี้ยตกได้ปะ
นี่ตกแล้ว
ตกปะมึงตกปะ
ได้
เดี๋ยว อันนี้ตีแล้วก็บาสด้วย เก็บนี่
อ่า งัดสองเออ งัดใบหนึ่งเลย
แล้วก็เอาไปใต้กองแล้วก็จั่วแล้วก็ลุกใต้กอง
อะ อันนี้โดนงัดก่อน
จั่ว
จบกดบัตเตอร์
แล้วก็ลุก แล้วก็เอออันนี้อันนี้จริงๆต้อง
กดบัตเตอร์
ต้องนี่ เออว่ะ กูลืมกดบัตเตอร์สองที
อืม บอกว่ามึงเล่นเพย์เฮียอะไรกัน
ไอ้ไอ้อันเนี้ยจริงๆมันจะสามสามเพราะเมื่อกี้ตอนแรกยี่แปดนะบวกห้าไปก่อนเพราะมันลุกเพราะมันลุกเลย ลุกระหว่างที่ตีเอ้ย
ไม่ไม่มันไม่ได้ลุกหรอกมาที่ตี มันจบการต่อสู้ แต่แต่อันเนี้ยลุกระหว่างที่ตีใช่
เมื่ออืม
แต่กูปล่อยแล้วไม่มีปัญหาไอ้เหี้ย
อืม มันตีสิบแปดยี่แปดสามสามเป็น
กูปล่อย อ่า แต่อันเนี้ยอันนี้
ยังอยู่อยู่
อันนี้ยังตั้งอยู่
สามสาม
สามสามเฮ้ย
หนึ่งสอง
อย่างนี้ก็ไปเกิดเดี๋ยว
สี่ทำไมมันถึงสามลุกมันทำไมมันถึงแค่ไหนแค่สามวะมันต้องลุกสี่ดิเพราะนี่หนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็สี่อืมสวายอีกทีหนึ่งเพราะกูใช้หมดแล้ว ไม่ไปถึงทำไมมันถึงลุกแค่สามหมายถึงเนี่ยจีเบกไหนแค่สามมันลุกสี่ฮะอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามนี่สี่
เอาผ่าน action ไหนไป
ไม่รู้อาอาจจะลืมเมื่อกี้กูว่าตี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 อย่างเดียวอืม
อ่าเฮียบอกว่าทำทีละ step
เรื่องของกูโอ้ย
จะไงจะกลาง
แล้วเขาจะเม้นด่าบีแต่ไม่เป็นไรกูตาย
จริงๆมันต้องจริง ๆมันต้องห้าจริงๆมันต้องห้าเลยซ้ำน่ะเพราะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มันอ่าอันนี้งัดนี่หนึ่ง
อืม
แล้วก็อันนี้งัดนี่สอง
อืม
อืม
สแตน
แล้วเนี่ยงัดนี่สาม
อืม
อันนี้งัดนี่สี่อ๋อถูกแล้ว
อืม
โอ้
กูหลอนกูหลอน
พลาดไปสเต็ปนึง
เออกูลืมไอ้เหี้ยเบอร์นิดนึงเรื่องของกูยี่สิบเจ็ด
เทคอ่าได้ เอ้ยกี่ได้หกได้
แต่โซหมดไหวเหี้ย
เทคเทคเทค
โอเวอร์
โอ้
มึงกะไม่ให้กูเล่นเลยใช่ปะ
จั่ว
เราร้านไหน
ร้อยล้าน
อืม
เฮีย
แล้วก็ไอ้นี่คูณสองเดี๋ยวอันนี้มาสามทีเดี๋ยวนะ มันลุกหนึ่งสองสามสี่มันลุกสี่มันก็ควรจะสี่
มันก็ตายฮะลางสองไปแล้ว
ช่างแม่มันมันนอนไปละหนึ่งสอง
ได้ stand อย่างเดียว
สามคี
โอ้
คีพลัง อันนี้เดี๋ยวอันนี้ได้หนึ่งได้
โง่ชิบหาย
สองสามสี่เจ็ดได้ อันนี้สามสี่ห้าหกสแตน
โอ้เฮียเลย
เอาเฮียกลับมาก่อน
มีได้ไหม
ได้ได้ได้แต่โซหมด
ได้ได้ แต่เอาสหมด
อันนี้หกเจ็ด
อืม
สามคี
โอ้โหเอาเกมเลย
เล่นกันไปก่อน
เกมดี
เกม
กี่นาทีอะ
แปดนาที
GG
อ่า
เท่านั้น
Good game
จบเลย
แปดแปด.